สวัสดีครับคุณลูกค้า ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ที่คุณลูกค้าบอกว่าเครื่อง ไม่ทำน้ำแข็งนะครับ ที่เราที่ทางร้าน รบกวนลูกค้าถ่ายคลิปนู่นคลิปนี้ก็เพื่อว่าเราจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับถ้าเกิด กรณีเครื่องมัน ตรวจเช็คแล้วว่าไม่ทำน้ำแข็งจริงๆอย่างไรนะ เดี๋ยวทางเราก็จะ เรียกคืนมาเหมือนกันนั่นแหละก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งลูกค้าตรงไหนยังไงนะครับ ในในลูกค้าเสียเสียเงินซื้อไปแล้วเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ใช้งาน ได้ได้ happy นะครับเราไม่มีเจตนาที่จะแบบว่าเออเออรบกวนเวลาลูกค้าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็ นั่นแหละอยากจะ อืม แจ้งว่า ถ้าเครื่องทำน้ำแข็ง เอ่อมันไม่เย็นเลย โดยทำงานปกติแล้วแต่ว่าแผงวงจรไอ้แผง ทำความเย็นมันไม่เย็นเลยโอเคตรงนั้น เราก็จะได้ทราบว่าเออมันน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อขั้นตอนการขนส่งได้ทำให้ คอมเพรสเซอร์ของเรามีการเสียหายหรือเปล่า ถ้าเกิดกรณีคอมเพรสเซอร์เสียหายจริงๆเราก็จะต้องเอ่อเรียกเคลมสินค้ากลับมานะครับ เอ่อ ต้องขอโทษด้วยที่รบกวนให้ ทำนู่นทำนี่ อ่ะก่อนอื่นเลยนะเราจะมาลองดูนะครับว่า ขั้นตอนที่บอกว่าแจ้งน้ำ แจ้งน้ำขาดนะครับ ถ้าเราใส่น้ำด้านบนแล้ว เกิดมันไม่ยอมลงไปยังไงอะนะโอเค ขั้นตอนนี้ยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เราสามารถที่จะหาแก้วหรือขวด มาเติมเต็ม ช่องตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ มันมีน้ำก่อน แล้วเราก็เปิดใช้งาน ให้เครื่องมันได้เดินก่อนนะครับแล้วก็ เราจะดูว่า แผงนี้เย็นไหมเท่านั้นเองสิ่งที่เราต้องการรู้ เดี๋ยวถ้าเกิดเครื่องเดินแล้ว ให้มันทำงานสักห้านาทีเกิดแผงนี้จับดูว่ามันเย็นโอเค อย่างอื่นเราก็จะมา หาวิธีแก้ไขกันไปนะครับ อย่าง อย่างที่สองก็ถ้าตัว แผงกั้นน้ำตัวนี้เกิดมีการรอยรั่วตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ซึ่ง มันเป็นยาง มันก็สามารถถอดออกมาได้เพื่อทำความสะอาดน้ำตรงแท้งตรงนี้ ถ้ามันมีตรงไหนรั่วให้เรากด ด้านบนตรงนี้ให้มันแน่นแค่นั้นเองมันก็จะ ไม่รั่วนะครับ แล้วก็ไอ้แผงหน้าแผงหน้าปัดที่มัน ที่มันหลุดออกมาเนี่ยเราก็ได้ตำหนิไปทางโรงโรงงานผลิตแล้วว่า เอ่อกาวที่เขาใช้อ่ะมันไม่แน่นพอสำหรับเราเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนของฝั่งฝั่งเราเนี่ย มันเลยทำให้กาวที่มันยึดติดไม่ค่อยแน่นพอนะครับ เอ่อข้อนี้เราต้องขออภัยด้วย แล้วก็ ส่วนด้านวาล์วตรงนี้ถ้าสมมติกรณี วาล์วตัวไหนนะครับที่มันมีน้ำรั่ว เอ่อเราอาจจะลองหมุนดูนะครับว่า ซีลยางมันเกิด ไอ้นี่หรือเปล่า แล้วก็ลองหมุนปรับให้แน่นอีกทีนึง ไอ้ทางนี้เดี๋ยวเราจะได้เอา เอ่อคำแนะนำติชมของคุณลูกค้าเนาะ ไปแจ้งให้ทางโรงงานทราบว่าเออ สิ่งที่ลูกค้าเจอมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาแล้วถ้าเครื่องเดินแล้วเราจะรู้เลยว่าเออไอ้แผงเนี้ยมันจะเย็นหรือไม่ น้ำมันจะเย็นไหมถ้าเกิดมันเย็นโอเค ขั้นตอนที่ทางเรากลัวก็คือจบไป ต้องรบกวนคุณลูกค้าหน่อยนะครับ